ศูนย์การทหารปืนใหญ่ นำกำลังพลบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตรีพิศิษฐ ปัญญานะ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธาน นำกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่ ค่ายภูมิพล ที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่เข้าข่ายที่เป็นผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อไวรัส โควิด สิบเก้า จำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ ณ สโมสรนายทหารปืนใหญ่ ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาลจากสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สอง จังหวัดลพบุรี มาคอยอำนวยความสะดวกในการตรวจคัดกรองกำลังพลที่เดินทางมาบริจาคโลหิตในครั้งนี้ โอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้ติดเข็มกลัดที่ระลึกกาชาดให้แก่กำลังพลของหน่วยที่เข้าร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ทั้งนี้เพื่อส่งต่อโลหิตที่ปลอดภัยให้กับสภากาชาดไทย ซึ่งอยู่ในภาวะขาดแคลนโลหิตสำรองปริมาณไม่เพียงพอต่อการนำที่ใช้ในการช่วยเหลือรักษาผู้ป่วย ตามนโยบายของกองทัพบก โดยมีปริมาณโลหิตที่ได้รวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ซีซี สำหรับโลหิตที่ได้ในครั้งนี้จะถูกนำไปใช้เป็นโลหิตสำรอง สำหรับใช้ดูแลรักษาผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ในพื้นที่รับผิดชอบรวม แปด จังหวัดของสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สอง ในโอกาสต่อไป สุกัญวลีสุวรรณรายงาน